ครับตอนนี้พี่แอลฟ่าอยู่ไหนครับ
สองลูก5 บาท
ฮะพี่แอลฟ่าอยู่ไหน
5 บาท
เขาวงกต
เออ
เขาค้อมาโหมีคิงคองตัวใหญ่เลยไป พี่แอลฟ่าไปเดินเขาวงกตกันไปพี่ออม
เอาไป
เอาเฮ้ยแอลฟ่าขึ้นไป
จับอีกแล้วเอาป้ากับมาไปแล้วนะ ไปดูอย่างมีอย่างตรงไหน
มีไดโนเสาร์เขาวงกต เดินเดินเดินให้เดี๋ยวเราจะมาเดิน
ไหน
ให้ออกจากเขาวงกต กัน แอลฟ่าเดินตามเลย มาม่าเดินไปเลยครับ เดี๋ยว แอลฟ่าไปทางไหนเดี๋ยวเราจะออกจากเขาวงกตให้ได้นะ
ไปทางไหนนะ ตันไหมเนาะ
ปรากฏว่าเดินหลงออกไม่ได้ ไปไหน
ป้าไป
พี่แอลฟ่าดู ทางไหนดีนะ ตรงไปพี่ออมเดินตรงไปแล้วพี่ไม้ก็เดิน
ตัน
ทางตาเราเอาแอลฟ่ามา
เอาไปทางไหน
โอมเพียงหลงทาง เอา เออนี่มีกำแพงอ่ะเนาะ เออ เอาไอ้ฟ้านี่ไอ้ฟ้ามาไหม เอา เด็กจะล้ม เอาเฮ้ยเด็กล้ม นะ เอาเขาก็ไปไหนนะไอ้ฟ้า
ไปไหนแล้วเนี่ย
อ้าว ไอ้ฟ้าเดินระวังนะ
เดี๋ยวล้ม
เออ
แหมลงได้มันประหลัดมึงชิบเลย
<laughs> ไหนไฟมีแมงมุมไหมเอาป๊าป๊า
ไหนไหนไหนอ้าวว้ายยังมุมอ่ะ
โอ้ยป๊าป๊ากลัว มาม่ามาถือก่อนเร็วป๊าป๊าจะรีบวิ่งเอา
ไอ้ป๊าป๊าจะไปแล้วป้า
ไอ้ฟ้าไปเอา
ป้า ป้ากลัว ป้า อุ้ยนี่น้องๆออกมามันมุมตัวใหญ่ๆเลยอู้ อันนี้นะ อุ้ย เขาว่าไดโนเสาร์เลยเหรอ
โอ้ย มาเจอไดโนเสาร์นี
แค่นี้เขาก็เฮ็ดหลอกเข้าบันดามาได้นะว่าเนาะ
่ ไอ้ฟ้าดู อาเจ๊ เจ๊จับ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 
ปึ้ง
เอาจับจับจับอุ้ยไดโนเสาร์เอาไปได้ไหม อ่ะจับไดโนเสาร์ เอาจับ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 
ได้จับมันบ่ยอมแล้วก็ฟ้า
เอาจะเด็กเดินไปไหนอะ เอาไปทางไหนอะ เอาทางไหนอะ
นี่นี่กันตรงนี้ยิ้ม
ตรงไหนอะ พี่ออมมานี่เราพี่ออม โอ้
Yes!
ยเขาวงกตอยู่ตรงนี้ อะเด็กทำอะไรเด็กทำอะไร เด็กเต้นไดโนเสาร์เหรอ
อ๋อมึงหวังหลงนะ
เอ้ยทางนี้มีไหม แอลฟ่า We are a dinosaur, a dinosaur, a dinosaur.
ป้า
We are a dinosaur ไหน
เทราดอน
เอา We are a dinosaur, a dinosaur
เอาใครอยู่ เทราดอนไปไง
อ่ะไป
ไป
เอาไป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  เอาพี่ออมอยู่ไหนพี่ออมอยู่ไหนเอาไปทางไหนอะ ทางนี้ป่ะ อย่าไปออกที่เดิมนะ เอาเฮ้ยไปทางไหนทางไหน อ่ะใช่เหรอใช่เหรอ
ให้
เอาไปดิเอาไปดูไปพี่อาฟ้านำไปก่อน
ให้พี่ฟ้านำมา ให้พี่ฟ้านำ
เอาอยู่ตรงไหนนะ อุ้ยพี่อาฟ้ามาถูกไหมเนี่ย
ยอมไปไหนแล้วนะ
ไหนมาถูกไหมเนี่ย อุ้ยอาฟ้าพาไปไหนเนี่ย เอาไปได้ไหมดูสิ
ไปทางไหน
ไปดูสิไปดูเอาไปดู
ทางนี้ต่อ
เอาตรงไหนเอาตรงนี้ไปไหม
ทางไหนตรงไป
เอาลองไปดิไปดิเอาไปไปไป เอาเดินไปไหนเดินไปไหนเอาคุณยายอยู่ไหนแล้วพี่ออมอยู่ไหนแล้ว เอาพี่ไม้อยู่ไหนอะ โอ้ยโอ้โหจะถูกไหมเนาะไม่ถูกไหมเนาะ เออตามหาคุณยายตามหาพี่ออมเร็ว
โอ้ยฟ้านำทางเองเลยเนาะ
โอ้ ไหนเสียงพี่ออมอยู่ไหนอะ เอาเฮ้ยทางตันมากดูดิ เอาไปเลยเอาป้าไปเลย ไปไหนอะ ตันไหมดูสิเอ้าทางเดิมนี่นะ เอาใช่ไหมหุ้ยนี่มาเจออะไร เอาไปดิไปดิ
มีตัวอะไรเนี่ย
เอาป้าก็ไปสิ โอ้ยนี่ไงมาเจอนางฟ้า
ซ้ายซ้ายขวา
นี่
ซ้ายขวาป้า ป้าเอาไปไหน ป้าอย่างนี้ไป
ป้า ไอ้ฟ้าพี่ออมอยู่ข้างบน อุ้ยแอลฟ่าอยู่ไหน เอ้าคุณยาย คุณยาย
คุณยายหลง
เดี๋ยวคุณยายหลง ไอ้คุณยายหลง
ไปไหน
เอาไป
ไหนโอม
คุณยาย เอฟ้าเอ้าแอลฟ่าเจอไดโนเสาร์อีกแล้ว นี่น้องๆมาเจอไดโนเสาร์อีกแล้ว เอาพี่อ้อมอยู่นี่
มันต้องไปทางนู้น
อ่ะอยู่ตรงไหนไปตรงไหน นี่อ่ะ นี่อ่ะอุ้ยพี่อัลฟ่าขึ้นมาบนนี้แล้วพี่อัลฟ่า bye bye หน่อย
คุณยาย คุณยายขึ้นมาเร็วคุณยายขึ้นไหวไหม
ทำไงดีอ่ะ
มันต้องไปฝั่งนู้น
คุณยายขึ้นไม่ไหวทำไงดี
เอาลงลงลง
มันต้องไปฝั่งนู้น
อ่ะน้องๆพี่อัลฟ่าขึ้นมาข้างบนแล้วโอ้โหวิวสวยจังเลย อ่ะดูวิวรอบๆนะ โอ้อันนี้เป็น นู่นไงเขาวงกตที่เราเดินมา จากจุดแรกนะ อุ้ยสวยจังเลยนี่ข้างบนนี้ก็มีขายกาแฟขายอาหารด้วยนะน้องๆอ้าวพี่อัลฟ่าอยู่ตรงนั้น อุ้ยเราจะไปยังไง อ่ะเดี๋ยวจะมาม่าจะลงไปแล้วนะน้องๆ อ้าว พี่อัลฟ่ามาม่าลงมาแล้ว
เราไปงี้ไหม
มาแล้วเอาไปทางไหนดีไปทางไหนดี
มันต้องเจอไดโนเสาร์ เจอสองตัวแล้วใช่ไหม
อ้าวฟ้า
เที่ยว
เฮ้ยกลับมาที่เดิมอ่ะใช่ไหม อ่ะดูดิ เอ้ามาเจอแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเรามาเจอน้อง อ๋อนี่ไงเรามาเจอกามเทพตัวน้อย กามเทพตัวน้อย เอ้าน้องๆพี่อัลฟ่าหายไปไหนแล้ว เฮ้ยพี่อัลฟ่าอยู่ไหน โอ้ยน้องๆข้างในมี เนี่ยอุ้ยเด็กๆอยู่ตรงนู้นข้างในมีไดโนเสาร์เอ้ยมีกระต่ายน้อยๆสโนไวท์เฮ้ยพี่อัลฟ่าอยู่ไหนอะเอาจะเอ๋ น้องๆเอ้า พี่อัลฟ่าอยู่ตรงนี้เหรอ พี่อัลฟ่าทำอะไรลูก อ่ะจับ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 
ป้ามองไม่เห็นตัวเนี้ย
อ่ะอยู่ตรงไหนลูก ตัวอะไรครับ อุ้ย
อะไรนะฮาน
กูด
ฮาน
เฮ้ยพี่อัลฟ่าเข้ามาในสวน โอ้ยนี่น้องๆเดี๋ยวพี่อัลฟ่าจะพาเดินนะ โอ้เดินมาแล้วอ้าวพี่ออมหายไปไหนอะพี่แอลฟ่า พี่แอลฟ่า พี่แอลฟ่า พี่ออมไปไหนอะลูก เอ้าพี่ออมหายไปไหนแล้วอะ โอ้พี่ออมขึ้นไปข้างบนอุ้ยอันนี้ทางที่เรามาเมื่อกี้นี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่นี่กระจก
โอ้ยมาเจอบันไดตรงนี้โอ้บันได นี่ทางออกแล้ว เฮ้ย ใครมาเจอกระจกตรงนี้
ไบโซโซลัส
โอ้ยตรงนี้ อ่ะไปต่อไปต่อ
นี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยหัวไดโนเสาร์
Yes!
เอ้า
เฮ้ยชิงช้าชิงช้าไม่ได้ชิงช้า
หัวไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ อ่ะดูตรงนี้มีอะไรอ้าว อันนี้
ว่า
มีชิงช้าด้วย
เจอไดโนเสาร์แล้ว
ไหนเอาพี่ออมพี่ออมอยู่ไหนเอาพี่ออม จะเอ๋พี่ออม ไหนพี่ออม หันมา อาจจะเอ๋ โอเคเอาไป
ทางนี้
<laughs> เขาเรียกแม่ เอาไป เอาไปตรงไหนดีไปตรงไหนดี
คุณยาย
นี่ไดโนเสาร์ใหญ่นี่
เอาคุณยายเอาจูงคุณยายไปด้วยเอาจูงคุณยายไป
อุ้ยยายเหนื่อยว่ะ ยายเหนื่อยจังเลยป้า ป้ายายเหนื่อย
เอาเด็ก
นี่นี่
เอาพี่อัลฟ่าไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยไปทางไหนดีทางนี้หรือทางนี้เอ้าอยู่ตรงนี้
เอาลง
เอาพี่อัลฟ่าอยู่ทางนี้ อ้าวหลง อ้าวหลงคนหลงคนหลง เอาพี่อัลฟ่าทางไหน อุ้ยพี่ออมไปนู่นแล้ว
ออม
ทางนี้
น้องๆนี่พี่ออมเรียกส่งเสียงอยู่นี่
นี่เจอพี่ออมแล้ว
น้องๆ พี่อัลฟ่าหลงไปแล้ว เอ้าพี่อัลฟ่าหายไปไหนเนี่ย
ไดโนเสาร์
น้องๆพี่อัลฟ่าหายไปไหน
แบคคิโอซอรัสเจอแล้ว
โอ้ยพี่อัลฟ่า เจอหางไดโนเสาร์แล้ว เอาจับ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  ตัวนี้ตัวอะไรครับ
เจอน้ำตกอีกที่หนึ่ง
ไหนไหน
เฮ้ยเจอหาง <laughs> เจอแต่หางไดโนเสาร์อะ
อาทิตย์มันต้อง
เอาหัว
ทางนั้นที่ยาย
เอาหัวอยู่ตรงนู้นน้องๆหัวไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้น อันนี้เจอตัวกับเจอหางนะ อ้าวพี่ไม้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง พี่ไม้ เอ้า พี่ไม้กับคุณยายอยู่ตรงนี้ อาจารย์น้ำตกน้องๆเยี่ยมมาก ตรงนี้ก็มีน้ำตกนะคะ อ้าวไปทางไหนดี เฮ้ยพี่อัลฟ่าไปทางไหนอ่ะ อ้าวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ้าวอยู่นี่ครับ
ไปอยู่นี่
ทางตันโอเค อ่ะพี่อัลฟ่าไปทางไหนอ่ะ อ้าวพี่เอาบอกทางตัน <laughs> เอาไปแล้วพี่ไม้เจอทางออกแล้วน่ะ ไหนอัลฟ่าอยู่ไหนอะออกถึงทางออกยัง อ้าว
เดี๋ยวรถไปแล้วเดี๋ยวเอารถไปข้างล่าง
ไอถึงทางออกแล้วน้องๆพี่อัลฟ่าถึงทางออกแล้ว
Yes!
อุ้ยทางออกทำไมอยู่สูงจังเลย อ่ะพี่อัลฟ่า
ข้างบนตรง
มาดูไฟเดี๋ยว
อ้าวน้องๆตอนนี้พี่อัลฟ่าก็เดินจนเสร็จแล้ว
ยัง
เอายังไม่เสร็จอีกเหรอ ตรงนี้เราถึงจุดสุดท้ายของเขาวงกตแล้ว
นู่นน่ะเขาวงกต
อ่ะเดี๋ยวพี่อัลฟ่า ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่อัลฟ่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่อัลฟ่าไปก่อน อ่ะบ๊ายบาย
รถตอนนี้คือว่าเจ้าจะไม่ดี
อ่ะพี่อัลฟ่ายังไม่เหนื่อยอีกเหรอ นะอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนครับ บ๊ายบาย